ใครที่รู้ตัวแล้วว่าคุณสำคัญสำหรับเขาขนาดไหน ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน สามดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุม The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ รักใครรักจริง รักด้วยหัวใจนะคะ มีความสุขุม มีความโรแมนติก พร้อมเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมดูแล พร้อม support นะคะ พร้อมเป็นคนรักที่ดี แล้วก็พลังงานของคุณนะคะ หากว่ารักใครก็คือทุ่มให้จนสุด รักจนสุด เป็นห่วงจนสุด คิดถึงเรื่องราวของเขา กังวลทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับเขา ยิ่งหากว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง คุณจะยิ่งเจ็บกับกับความรักกับคนรักมากๆ แต่ไม่ว่าคุณจะเจ็บช้ำยังไง คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขา รักมาก ห่วงมาก เจ็บมาก แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยอยู่นะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันดีกว่าว่าคนที่รู้ตัวแล้วนะคะ ว่าคุณสำคัญสำหรับเขาขนาดไหนนั้น เขาจะเป็นใครนะคะ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู สเตรน พลังงานของคนราศีสิงห์ สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน แล้วก็ Temperance พลังงานของคนราศีธนู มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา ธาตุไฟขึ้นมาสี่ใบเลยเนาะ เป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนเก่งทั้งคู่เลยนะคะ มาพบมาเจอกัน แล้วก็เป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคง ทำเต็มที่นะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่เหมือนกัน ในความรักความสัมพันธ์อาจจะมีความห่างไกลนะคะ แล้วก็พลังงานของเขาเหมือนไม่ค่อยรีบร้อนเท่าไหร่ ความรักความสัมพันธ์อาจจะดูเอื่อยๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยหวือหวา แต่ก็เป็นรักที่มีความมั่นคงจริงใจนะคะ บางคู่อาจจะเป็นรักทางไกลอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ เฝ้าคอยวันที่จะได้มาพบมาเจอกันนะคะ เรามาดูเหตุผลของเขากันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงรู้ตัวแล้วว่าคุณสำคัญสำหรับเขาขนาดไหนนะคะ เหตุผลนั้นคืออะไรนะคะ ความห่างไกลนะคะ ยิ่งห่างไกลยิ่งคิดถึงนะคะ หรือว่าความห่างไกลระยะทางที่ห่างกันแล้วก็ระยะเวลาที่รู้จักกันมาของคุณ พิสูจน์ให้เขาได้รับรู้แล้วว่าคุณมีความรักมีความห่วงใยให้เขาขนาดไหนนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็รอคอยกันและกันนะคะ ต่างคนต่างมีหัวใจดวงเดียวกันนั่นเอง คิดถึงนะคะ คิดถึงห่วงใย เฝ้าฝันถึงนะคะ น่าจะมีความห่างไกลกันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของความห่างไกลค่อนข้างชัดเจน พลังงานของ คู่ที่เป็นทั้ง เพื่อนนะคะ เป็นมิตรที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีความหวังดี มีความจริงใจ แล้วก็เป็นคนรักที่คอย support กันและกัน อาจจะเป็นรักแบบผู้ใหญ่ รักแบบไม่ใช่ puppy love ไม่ได้ in love ไม่ได้หวาน ไม่ได้โรแมนติกกันมาก แต่ก็เป็นรัก เป็นคู่รักที่คอย support กันและกันนะคะ รู้จักกันมาสักพักแล้ว ความสัมพันธ์แม้ว่าจะไม่หวือหวา แต่ก็มีความเรียบง่าย ต่างคนต่างเข้าใจกันและกัน แล้วก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันและกันนะคะ คิดถึง คิดมากนะคะ ฟุ้งซ่านแล้วนะคะ หากว่ามีความห่างไกลด้วยแล้วก็รู้จักกันมาสักพักแล้วนะคะ ความห่างไกลที่มีระยะเวลาที่รู้จักกันยิ่งทำให้ความรักที่มีอยู่ในใจนั้น หนักแน่นมั่นคงยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มีความคิดถึง มีการเฝ้าคอย มีการรอคอย แม้ว่าจะอยู่กันได้นะคะ ต่างคนต่างอยู่ได้เนาะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ แต่ว่าภายในจิตใจหรือว่าเป้าหมายที่มีอยู่ในใจนั้น ต่างคนต่างรับรู้ดีนะคะ ว่าเป้าหมายของคุณทั้งคู่ก็คือการได้อยู่เคียงคู่เคียงข้างกันนั่นเองนะคะ อาจจะห่างไกลกันมาสักพัก ไม่ค่อยได้พบ ไม่ค่อยได้เจอกันนั่นเอง ก็เลยมีทั้งความคิดถึง มีทั้งความห่วงใย ตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะได้มาพบมาเจอกันนะคะ คู่รักที่มีความห่วงใย มีความมั่นคงให้ต่อกันและกัน แม้ว่าจะห่างไกลกันขนาดไหน ต่างคนต่างมีหัวใจที่มั่นคง ต่างมีหัวใจดวงเดียวกัน แล้วก็เฝ้ารอกันและกันนั่นเองนะคะ แม้ว่าความรักครั้งนี้จะไม่ได้หวือหวา ไม่ได้โรแมนติกมาก แต่เขาก็รับรู้ได้นะคะ ว่าคนที่เขารัก คนที่รักเขา แล้วก็คนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วยนั้นเป็นใครนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานของเขา คนที่คุณคบด้วยคุยด้วยในตอนนี้นั่นเองนะคะ คนที่เขาให้คุณเป็นคนสำคัญที่สุดในหัวใจของเขานะคะ